ตอนที่ สี่สิบห้า และเปิดเรื่องมาตอนนี้ในระหว่างที่หวังห้าวได้อยู่ที่ห้องสมุดของสถาบันและอ่านตำรามากมายอยู่นั้นจู่ๆก็ปรากฏเสียงของหญิงสาวมากมายที่ต่างตะโกนเรียกชื่อตัวของเขา มันก็ทำให้หวังห้าวไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องถึงได้กลายเป็นแบบนี้ แต่ทว่าในตอนนั้นจู่ๆมังกรน้อยก็กลับพบกับหนังสือบางอย่างที่มันก็กลับคิดว่าจะต้องปรากฏประโยชน์อย่างแน่นอน ในระหว่างนั้นหวังห้าวก็กลับพบกับชายชราผู้หนึ่งที่เป็นคณบดีก่อนที่จะกล่าวไปว่าหวังห้าวเจ้าบอกกับข้ามาหน่อยข้าสามารถให้เจ้าเป็นตัวแทนของสถาบันได้ โดยที่ข้านั้นต้องการให้เจ้ามุ่งหน้าไปร่วมงานฉลองดราก้อนไทเกอร์สถานที่นั้นเป็นสถานที่รวบรวมความแข็งแกร่งของสถานที่ศึกษาหลักอยู่ทั้งหมด ที่ทำการส่งสาวกที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขาไปยังสถานที่นั้นและตัวของเจ้าก็เป็นคนของสถาบันเทียนหวูจงเป็นเจ้าเท่านั้น และก็จะปรากฏใครอีกคนที่ต้องมุ่งหน้าไปร่วมงานในครั้งนี้กับเจ้า แต่ทว่าในไม่นานเจ้าก็จะได้พบเจอกันแล้ว และชายชราตัวนั้นก็ได้เดินจากไปทันที มันก็ทำให้หวังห้าวในตอนนี้รู้สึกสับสนไปหมด แต่ทว่าในเวลาต่อมาเราจะได้พบเห็นหญิงสาวหนึ่งตนที่สวมใส่ชุดคลุมและกำลังมุ่งหน้าหลบหนีใครบางคน ในจังหวะนั้นนางได้ถูกการจู่โจมจากชายหนุ่มหนึ่งตนที่มีนามว่าชีเทียนเต๋าและตู้ของทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าจู่โจมเข้าหากันทันที ก่อนที่ชีเทียนเต๋าจะกล่าวไปว่าข้าจะยกเลิกการบ่มเพาะพลังของเจ้าทั้งหมดเพื่อไม่ให้เจ้าไปก่อทำความชั่วต่อไปแล้ว และในค่ำคืนของวันนั้นหวังห้าวเจ้ามังกรน้อยและเชิงไทยทั้งสามก็ตัดสินใจที่มุ่งหน้ามายังป่าหลังสถาบัน ก่อนที่พวกเขาจะได้พบกับชีเทียนเต๋าชีเทียนเต๋าได้กล่าวไปว่าเจ้าคือหวังห้าวใช่หรือไม่การกระทำของเจ้าทำให้ข้าประทับใจยิ่งนัก โดยที่คณบดีได้บอกกับข้าไว้ว่าเจ้ากับข้าจะต้องมุ่งหน้าไปยังงานเลี้ยงดราก้อนไทเกอร์ มันก็เลยทำให้ข้าปรากฏความสงสัยและต้องการที่จะกล่าวถามและปรึกษาเจ้าตอนนี้ ทางด้านหวังห้าวก็ตัดสินใจที่โพยพุ่งตัวเข้าไปเพื่อเอาจี้หยกของชีเทียนเต๋าแต่ทว่ามันก็ทำให้ทั้งสองได้ต่อสู้กัน มันก็ทำให้หวังห้าวได้รับรู้ว่าชายผู้นี้ปรากฏพลังไม่ธรรมดา และการเคลื่อนไหวของเขาก็เป็นการเคลื่อนไหวที่แปลกประหลาดยิ่งนักการจู่โจมของหวังห้าวในตอนนี้ไม่สามารถทำสิ่งใดต่อชีเทียนเต๋าได้เลย แต่ก็ไม่คาดคิดว่าหวังห้าวจะสามารถแย่งชิงจี้หยกมาได้ก็ทำให้ชีเทียนเต๋าได้ยอมรับว่าหวังห้าวเป็นผู้ที่ปรากฏพลังวิญญาณที่แข็งแกร่ง หลังจากนั้นหวังห้าวก็ตัดสินใจที่ส่งจี้หยกคืนให้กับชีเทียนเต๋าแต่ทว่าก็ถูกเชิงไทยกล่าวห้ามเอาไว้และก็แย่งชิงมันออกไป และก็ยังคงกล่าวไปว่าจี้หยกนี้เป็นสิ่งที่พวกเราได้ต่อสู้อย่างหนักเพื่อที่ได้รับมันมา แต่ทว่าหลังจากที่ชีเทียนเต๋าได้ฟังแบบนั้นเขาตัดสินใจที่มอบจี้หยกให้กับพวกเขาทั้งสองและก็เดินจากไป ภายในใจของเชิงไทยในตอนนี้ก็รู้สึกไม่ไว้วางใจชายผู้นี้มากนักเนื่องจากว่าชายผู้นี้เพิ่งหลบหนีออกมาจากสถานที่หลบภัยและการพบเจอในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ตอนที่ สี่สิบหก และฉากได้ตัดมาที่ด้านเชิงไทยในตอนนี้เขากำลังทำการเรียงทองคำอยู่แต่ทว่าจู่ๆก็ปรากฏลมบางอย่างจนทำให้ทองคำนั้นได้ล้มลงไป มันก็ทำให้เชิงไทยรู้สึกโมโหกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากเขาอุตส่าห์เรียงมันมาทั้งคืนแต่ทว่ากลับพังลงในไม่กี่วินาทีเท่านั้น ส่วนทางด้านเจ้ามังกรน้อยและหวังห้าวเจ้ามังกรน้อยได้กล่าวไปว่าเจ้าได้ฝึกฝนมันได้ภายในคืนเดียวเท่านั้น เจ้าไม่เพียงแค่ขัดเกลากระดูกวิญญาณของเจ้า เจ้ายังสามารถเรียนรู้พลังกระตุ้นดวงอาทิตย์ที่ยิ่งใหญ่ หวังห้าวในตอนนี้พละกำลังของเจ้าได้เพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างมาก หวังห้าวก็ตัดสินใจที่นำไฟสวรรค์ที่ทรงพลังออกมาในตอนนั้นไฟสวรรค์ก็เริ่มที่ดูดกลืนกลิ่นอายของสวรรค์และโลกเข้าไปจนทำให้มันได้เกิดการเปลี่ยนสี และไฟสวรรค์ก็เริ่มที่มุ่งหน้าไล่ตามเจ้ามังกรน้อย เจ้ามังกรน้อยก็ทำได้เพียงแค่หลบหนีเท่านั้นและกล่าวขอให้หวังห้าวในตอนนี้จงช่วยเหลือตัวของข้าด้วยก็เนื่องจากว่าไฟมันกำลังจะเผาตูดข้าแล้ว ในระหว่างที่หวังห้าวได้เข้าไปช่วยเหลือไฟสวรรค์นั้นก็กลับโพยพุ่งการจู่โจมไปที่หวังห้าวอย่างรวดเร็วแต่ทว่าหวังห้าวก็สามารถดูดซับมันเข้าร่างกายได้อย่างง่ายดายยิ่งนักเจ้ามังกรน้อยที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจในความสามารถของหวังห้าวเป็นอย่างมากในตอนนี้หวังห้าวก็สามารถที่ควบคุมไฟสวรรค์นั้นได้แล้วและตัวของเขาเริ่มทำการบ่มเพาะพลังจิตวิญญาณและไฟสวรรค์ก็เริ่มเกิดปฏิกิริยาตอบโต้ในตอนนั้นเมล็ดพันธุ์แห่งความโกลาหลก็ดูเหมือนว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพซะแล้วมันได้ปรากฏปีกเพิ่มขึ้นมาและมันก็สามารถที่โบยบินไปได้เจ้ามังกรน้อยที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกแปลกใจว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่และฉากได้ตัดมาที่ห้องฝึกซ้อมของสถาบันในตอนนี้แม่นางมู่หยางได้ทำการบ่มเพาะพลังจิตวิญญาณของตนเองแต่ทว่าจู่ๆก็ปรากฏชายหนุ่มสามคนที่กล่าวไล่ตัวของนางให้ออกจากสถานที่แห่งนี้ไปซะในระหว่างนั้นไทซุยได้ปรากฏตัวมาและกล่าวห้ามทั้งสามเอาไว้และกล่าวไปว่าพวกเจ้าจงหุบปากไปซะกล้าดีอย่างไรมารบกวนศิษย์พี่ของข้าชายหนุ่มทั้งสามก็ต้องการที่จะสั่งสอนไอเด็กกระเปียกคนนี้กล้าดียังไงมาพูดจาแบบนี้กับพวกเราในตอนนั้นจู่ๆไทซุยก็ตัดสินใจโพยพุ่งการจู่โจมและประเคนหมัดให้กับพวกมันทั้งสามจนกระเด็นถอยกลับไปในระหว่างนั้นจู่ๆก็ปรากฏชายหนุ่มหนึ่งตนที่ปรากฏตัวออกมาและก็ทำการจู่โจมเข้าหาไทซุยและชายผู้นี้ก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากไทซุยไม่สามารถตอบโต้อะไรต่อมันได้เลยมันก็ทำให้ไทซุยได้รับบาดเจ็บและชายหนุ่มผู้นี้ก็มีนามว่าหลัวซูและมันได้กล่าวไปว่าตัวของเจ้านั้นอ่อนแอขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยที่ทำได้เพียงแค่เฝ้าประตูให้กับคนอื่นแบบนี้เจ้ามันก็เป็นเพียงแค่ขยะหนึ่งชิ้นเพียงเท่านั้นก็ทำให้ไทซุยที่ได้ฟังแบบนั้นก็พยายามที่จะโพยพุ่งตัวเพื่อจู่โจมครั้งที่สอง แต่ก็ยังคงถูกหลัวซูจู่โจมจัดการซ้ำสองเช่นเดียวกันส่วนที่ได้แม่นางมู่หยางในตอนนี้นางกำลังทำการบ่มเพาะพลังจิตวิญญาณของตนเองหลัวซูก็ได้เข้ามาขัดขวางเอาไว้มันก็ทำให้ทั้งสองได้เข้าไปเผชิญหน้าการต่อสู้กันและกันแต่ทว่าด้วยความแข็งแกร่งของหลัวซูในตอนนี้ก็สามารถจู่โจมแม่นางมู่หยางได้อย่างง่ายดายยิ่งนักในระหว่างที่มันกำลังจะสังหารแม่นางมู่หยางในตอนนั้นมันก็ถูกจู่โจมโดยใครบางคนซึ่งใครคนนั้นก็เป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วมักจะปรากฏออกมาในเวลาคับขันเสมอโดยที่ฉากนี้ก็เห็นจนเบื่อซะแล้วหวังห้าวได้ปรากฏตัวออกมาและก็ช่วยเหลือแม่นางมู่หยางเอาไว้และก็ตัดสินใจที่ให้นางกินยาคุ้มครองหัวใจนางก็ได้กล่าวไปว่าหวังห้าวชายผู้นั้นทรงพลังเป็นอย่างมากปรากฏพลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งเจ้าอย่าประมาทโดยเด็ดขาดในระหว่างที่พวกเขาทั้งสองกำลังจะเข้าไปเผชิญหน้าการต่อสู้กันเจ้ามังกรน้อยก็ได้กล่าวไปว่าชายผู้นี้ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้ที่ทรงพลังและปรากฏทักษะความสามารถยิ่งนักมันปรากฏทักษะความสามารถการต่อสู้มาตั้งแต่กำเนิดทั้งสองฝ่ายก็เริ่มที่โพยพุ่งเข้าหากันและก็จู่โจมเข้าหากันในทันทีตอนที่ สี่สิบเจ็ด ด้วยความสามารถของหวังห้าวในตอนนี้ก็ทำให้หลัวซูไม่แปลกใจเลยแม้แต่น้อยที่เขาเป็นผู้ที่ปรากฏความสามารถที่โดดเด่นในสถาบันแห่งนี้และมันก็ต้องการที่ทำลายศักดิ์ศรีของหวังห้าวทิ้งไปซะมันตัดสินใจระเบิดพลังของตนเองและโพยพุ่งการจู่โจมเข้าหาหวังห้าวอย่างเต็มกำลังแต่หวังห้าวกลับไม่ได้ตื่นตระหนกและยังคงทำตัวใจเย็นและการต่อสู้ในตอนนี้หวังห้าวก็สามารถจัดการกับสิงโตเพชรอัมพันธ์หลัวซูในตอนนี้ได้อย่างง่ายดายยิ่งนักมันก็ทำให้หลัวซูได้รับบาดเจ็บตัวของมันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงได้กลายเป็นแบบนี้ได้อย่างไรแต่ทว่ามันยังคงไม่ยอมแพ้ยังคงพยายามที่โพยพุ่งจู่โจมหวังห้าวอีกครั้งมันได้ปลดปล่อยทักษะเงาสวรรค์ในการต่อสู้แต่ทว่าก็ไม่คาดคิดว่าหวังห้าวก็สามารถใช้ทักษะสายฟ้าจัดการกับทักษะเงาสวรรค์ของมันได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกันด้วยทักษะและความสามารถของหวังห้าวในตอนนี้ก็สามารถจัดการกับหลัวซูจนได้รับบาดเจ็บอีกครั้งในตอนที่หวังห้าวตัดสินใจที่สังหารมันหลัวซูก็ได้กล่าวไปว่าข้าเป็นทายาทคนเดียวของตระกูลหลัวหากว่าเจ้าได้สังหารตัวของข้าเจ้าจะต้องได้รับบทเรียนอย่างมากมายในตอนนั้นจู่ๆก็ปรากฏใครบางคนที่กล่าวเรียกชื่อของหวังห้าวและบอกให้หวังห้าวอย่าได้ทำสิ่งใดกับชายคนนั้น แต่ก็ไม่คาดคิดว่าหวังห้าวจะไม่ยอมรับฟังและหวังห้าวต้องการที่จะจัดการมันซ้ำอีกครั้งแต่ทว่าในตอนนั้นจู่ๆหวังห้าวก็ถูกการจู่โจมจากผู้คุมสถาบัน มันได้กล่าวว่าเจ้าได้ทำลายกฎของสถาบันเจ้าจะต้องได้รับบทเรียนแต่ทว่าเมื่อผู้คุมสถาบันได้จู่โจมหวังห้าวแม่นางมู่หยางก็ได้วิ่งเข้ามานางได้กล่าวอธิบายว่าหลัวซูเป็นคนที่เริ่มการจู่โจมก่อนแต่ทว่าผู้คุมก็ไม่รับฟังเลยแม้แต่น้อยจู่โจมเข้าหาทางด้านหวังห้าวแต่หวังห้าวก็สามารถที่ตอบโต้ทักษะนั้นกลับไปได้แต่มันก็ยังคงทำให้หวังห้าวได้รับบาดเจ็บอยู่แต่ทว่าหวังห้าวได้พวยพุ่งจู่โจมเข้าหาผู้คุมสถาบันในตอนนั้นเองเมล็ดพันธุ์แห่งความโกลาหลก็เกิดปฏิกิริยาขึ้นมามันก็ทำให้หวังห้าวปรากฏพละกำลังขึ้นมาอย่างมากมายก็ทำให้ผู้คุมสถาบันในตอนนี้ได้ถูกหวังห้าวจู่โจมจนได้รับบาดเจ็บมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ผู้คุมสถาบันในตอนนี้ก็ปรากฏพละกำลังที่เพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันก็นี่ถือว่าเขาได้ถูกควบคุมโดยวิญญาณที่ชั่วร้ายและมันก็ได้ทำการจู่โจมเข้าหาหวังห้าวและแม่นางมู่หยางก็ทำให้ทั้งสองไม่สามารถขยับร่างกายได้แล้วและแล้วสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงจบแบบไหนติดตามตอนต่อไปเท่านั้น